เร่งให้ความช่วยเหลือกองทุนหมู่บ้าน ตามมาตรการลดภาระหนี้ค้างชำระ อันเกิดจากการกู้ยืมเงินธนาคารออมสิน ตรวจสุขภาพกองทุนหมู่บ้าน4จังหวัด หลายฝ่ายเผยได้รับความรู้ที่เป็นประโยชน์ สื่อสร้างสรรค์ สื่อคุณภาพ ต้องทีมงานสทบสาขา 4 สวัสดีค่ะ นี่คือเวลาของรายการถอดรหัสกองทุนหมู่บ้าน กับดิฉันสุภาพรเพชรไพรและทีมงานค่ะ ท่านผู้ชมคะ ระยะนี้อยู่ในช่วงฤดูฝน ในหลายพื้นที่ยังคงทำนาข้าว ปักดำไถหว่าน บางท่านมีธุรกิจ ค้าขายหรืองานอิสระ ซึ่งมีเวลาในการประกอบอาชีพแตกต่างกัน แต่ประเด็นมีอยู่ว่า สมาชิกกองทุนหมู่บ้านได้สอบถามเข้ามาเยอะแยะมากมายคือ ตนเองไม่มีเวลาไม่สามารถเข้าร่วมประชุมได้ แน่นอนค่ะว่า หัวใจหลักของกองทุนหมู่บ้านคือการประชุม ประเด็นนี้จะมีวิธีการแก้ไขอย่างไร วันนี้เราอยู่กับคุณทองพันธ์สาวิสิทธิ์ นิติกรชำนาญการ สำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติสาขา 4 จะมาตอบข้อสงสัยไขข้อข้องใจกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณทองพันธ์คะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ตามที่ได้กล่าวมาในข้างต้นรายการนะคะ สมาชิกและคณะกรรมการเองจะต้องปฏิบัติยังไงคะ
ถ้าเรื่องของการประชุมสมาชิกนะคะ สมาชิกเนี่ยการประชุมนั้นต้องมีการดำเนินการโดยคณะกรรมการนะคะ ออกหนังสือเชิญประชุมสมาชิก
ค่ะ
หลังจากนั้นสมาชิกต้องเข้าร่วมการประชุมเกินกึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดค่ะ เช่น กองทุนหมู่บ้านกนะคะ มีสมาชิก 100 ราย ต้องเข้าร่วมการประชุม 51 รายขึ้นไป กระบวนการเข้าร่วมการประชุมนั้นนะคะ ต้องยึดมติที่ประชุมสมาชิกเป็นหลักนะคะ
ค่ะ แล้วสำหรับสมาชิกบางคนที่ไม่สามารถเข้าร่วมประชุมได้เรามีวิธีการใดบ้างคะ
ค่ะสำหรับสมาชิกที่ไม่สามารถเข้าร่วมการประชุมได้นะคะ สมาชิกสามารถมอบอำนาจให้บุคคลหนึ่งบุคคลใดเป็นผู้เข้าร่วมการประชุมแทนได้ โดยเอกสารจะประกอบด้วยหนังสือมอบอำนาจสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนผู้มอบอำนาจ ผู้รับมอบอำนาจ พร้อมทั้งปิดอากรสแตมป์10 บาทสำหรับการประชุมทั่วไป 1 ครั้งแต่ถ้าเรามอบอำนาจให้เข้าร่วมการประชุมในหลาย ๆ ครั้งหลาย ๆ ครา ก็จะเป็นการปิดอากรสแตมป์30 บาทนั่นเองค่ะ
ค่ะ ขอแทรกประเด็นนิดนึงค่ะ อากรสแตมป์สามารถหาซื้อได้ที่ไหนคะ
อากรสแตมป์สามารถหาซื้อได้ที่สรรพากรในพื้นที่หรือห้างร้านที่จัดจำหน่ายอากรสแตมป์โดยเฉพาะค่ะ
แล้วการมอบอำนาจนี้อยู่ในระเบียบใดคะ
การมอบอำนาจนั้นนะคะอยู่ในระเบียบคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติว่าด้วยการจัดตั้งและบริหารกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติพ.ศ.
2551 ข้อที่ 34 วรรค 2 ค่ะ
ค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าในส่วนของโครงการอื่นอย่างเช่นโครงการประชารัฐหรือกิจกรรมอื่นๆเราสามารถใช้วิธีเดียวกันนี้ได้ไหมคะ
ไม่ว่าจะเป็นโครงการประชารัฐหรือกิจกรรมภายใต้การดำเนินงานของกองทุนหมู่บ้านใช้หลักเกณฑ์วิธีการเช่นเดียวกันกับการประชุมคณะกรรมการและสมาชิกกองทุนหมู่บ้านค่ะ
ค่ะและหากว่าเราไม่จัดทำหนังสือมอบอำนาจจะมีผลอะไรไหมคะ
หากเราไม่จัดทำหนังสือมอบอำนาจนะคะหากมีสมาชิกหรือบุคคลในครัวเรือนเข้าร่วมการประชุมแทนนะคะคำสั่งศาลปกครองสูงสุดที่อ.1656/2559 ได้วินิจฉัยชี้ขาดว่าการเข้าร่วมการประชุมในครั้งนั้นไม่มีผลเป็นโมฆะมีผลมอบอำนาจได้ตามกฎหมายหากมีการมอบอำนาจโดยชอบตามระเบียบข้อบังคับของกองทุนหมู่บ้าน
อืม ค่ะ
ขึ้นอยู่กับมติที่ประชุมและองค์ประชุมเกินกึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดค่ะ
ค่ะ วันนี้เราคงได้กุญแจดอกสำคัญเพื่อช่วยไขข้อสงสัยให้กับทุกท่านต้องขอขอบคุณคุณทองพันธ์สาวิสิทธิ์ที่ให้เกียรติรายการในวันนี้ขอบคุณค่ะ กลับมาติดตามสาระดีๆกับรายการถอดรหัสกองทุนหมู่บ้านโดยทีมงานสทบสาขา 4 ได้ในทุกช่องทางสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ